ต้นทุนแฝงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตอนสุดท้ายนะคะว่ามันคือต้นทุนแฝงคืออะไรนะคะสำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่สนามธุรกิจนะคะเรายังขาดประสบการณ์ในการจัดโปรโมชั่นสินค้า เรามักจะเร่งรีบประกาศโปรโมชั่นออกมาก่อนเพื่อประชันคู่แข่งคิดเพียงแต่ว่าเราต้องการยอดขายให้มาก แย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดให้ได้มากที่สุดโดยเราลืมคำนวณเรื่องของต้นทุนแฝง นะคะแล้วก็ดึงธุรกิจที่กำลังเป็นดาวรุ่งกลายเป็นดาวร่วงนะคะในเรื่องของการวางแผนโปรโมชั่นนอกจากต้นทุนราคาสินค้าแล้วนะคะเราก็อย่าลืมเรื่องของต้นทุนแฝงไปคำนวณด้วยเพื่อให้สามารถจัดโปรโมชั่นได้อย่างแม่นยำแล้วก็ทำกำไรได้ตามที่เรา วางแผนเอาไว้นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องต้นทุนแฝงคืออะไร นะคะต้นทุนแฝงก็คือค่าเสียเวลาค่าจ้างพนักงาน นะคะจ้างพนักงานก็คือจ้างพนักงาน พิเศษในช่วงการจัดโปรโมชั่นสินค้า ค่าจัดส่งสินค้าค่าน้ำค่าไฟ ของค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเป็นเรื่องของ คลังเก็บสินค้าที่เพิ่มเติมขึ้นมาในช่วงโปรโมชั่นนะคะเป็นต้นอะไรเหล่านี้เป็นก็เป็นต้นทุนแฝงที่เราจะต้องเอามาคำนวณในการเขาเรียกว่าการจัดโปรโมชั่นด้วยเช่นกันนะคะต่อมาเรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะคะเรื่องของยอดขายโปรโมชั่นที่ไม่ใช่ยอดขายที่แท้จริงคำว่าโปรโมชั่นนะคะเราบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นการกระตุ้นยอดขายการดึงดูดการสร้างแรงจูงใจแก่ลูกค้าด้วยข้อเสนอพิเศษในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง นะคะสิ่งที่ควรระวังโดยเฉพาะผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์มากนักนะคะอย่าคิดว่ายอดขายในช่วงโปรโมชั่นนั้นคือยอดขายที่แท้จริง และจะยั่งยืนแบบนี้ตลอดไปนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าในช่วงที่จัดโปรโมชั่นสินค้าลูกค้าที่ถูกจูงใจด้วยข้อเสนอหรือส่วนลดต่างๆโดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะคะแต่ควรที่จะประเมินอย่างรอบคอบว่ายอดขายที่แท้จริงหลังจากจบช่วงโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็สามารถสร้างฐานลูกค้าใหม่เขาเรียกว่าเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อให้สามารถจัดการเรื่องของสต็อกได้อย่างแม่นยำไม่ซื้อสินค้ามาสต็อกไว้เกินความจำเป็นเรามาดูต่อนะคะ ในเรื่องของไม่ได้เตรียมความพร้อมรองรับโปรโมชั่นที่ดีพอ การจัดโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้านะคะเปรียบเสมือนดาบสองคมถ้าหากสามารถจัดการทุกอย่างได้ราบรื่นตลอดช่วงเวลาที่มีโปรโมชั่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ได้ทั้งกำไร ได้ทั้งฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ แต่ถ้าหากมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะจากที่ใช้โปรโมชั่นในการสร้างโอกาสก็อาจ พลิกกลับเป็นวิกฤตได้เช่นกันนะคะ ความผิดพลาดในการจัดโปรโมชั่นเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดโดยเฉพาะกับเจ้าของธุรกิจหน้าใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการวางแผนโปรโมชั่นเลยนะคะก็คือเรื่องของสต็อกสินค้าไม่สอดคล้องกับยอดขายสั่งซื้อนะคะซึ่งไม่ว่าสต็อกน้อยหรือมากเกินไปก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เลวร้ายไม่แพ้กันค่ะ ในกรณีที่สต็อกสินค้าน้อยเกินไปนะคะสินค้าหมดก่อนที่จะที่โปรโมชั่นจะจบนอกจากจะพลาดโอกาสในการสร้างกำไรแล้วนะคะยังเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีให้แก่ลูกค้ามีต่อแบรนด์ด้วย เนื่องจากการถูกตอบปฏิเสธสินค้าหมด อาจส่งผลให้ลูกค้าดังกล่าวไม่กลับมาซื้อสินค้ากับแบรนด์นั้นอีกก็ได้นะคะ ตรงกันข้ามกัน ถ้าหากสต็อกสินค้ามากเกินไป แน่นอนว่าหากขายไม่หมดแล้วก็สินค้าเป็นประเภทที่เสื่อมอายุการใช้งานไวก็อาจจะทำให้ขาดทุนได้ดังนั้นนะคะจึงควรที่จะมีการวางแผนโปรโมชั่นอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจจัดโปรโมชั่นนั้นๆนะคะการจัดโปรโมชั่นไม่ควรทำด้วยอารมณ์นะคะหรือที่เขาเรียกว่าใจเร็วด่วนได้หรือเห็นว่าคู่แข่งทำก็อยากทำบ้างแต่ควรจะมีการวางแผนโปรโมชั่นอย่างรอบคอบกำหนดจุดประสงค์ว่าจัดโปรโมชั่นไปเพื่ออะไร หรือการจัดโปรโมชั่นเพื่อสร้างฐานลูกค้าใหม่หรือกระตุ้นยอดขายหรือเคลียร์สต็อก หรือสร้าง awareness เหล่านี้เนี่ยคือตัวอย่างจุดประสงค์ในการจัดโปรโมชั่นสินค้า ซึ่งการจะบรรลุแต่ละจุดประสงค์ก็ต้องใช้โปรโมชั่นที่แตกต่างกันไปนะคะดังนั้นจดไว้ได้เลยว่าจุดประสงค์มาก่อนโปรโมชั่นมาทีหลัง
ฉะนั้นในบทนี้โอกาสที่จะปิดการขายผ่านทางแชทเนี่ย โดยการใช้แพลตฟอร์ม ไลน์ เนี่ยมีสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้ามักจะแชทแล้วก็ปิดการขายได้สูงกว่าลูกค้าทั่วไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะลูกค้าในไทยที่นิยมซื้อขายผ่านทางโซเชียลนะครับ โดยเฉพาะ การแชท การซื้อสินค้าผ่านทางแชทกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย ลูกค้าในไทยมีมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าผู้ใช้ในประเทศไทยมีการใช้ ไลน์ มากกว่า ห้าสิบ ล้านคน ฉะนั้นสะท้อนให้เห็นว่าการใช้เครื่องมือของ ไลน์ โอ เอ และก็ Line MyShop เนี่ยสามารถตอบโจทย์และก็เพิ่มยอดขายให้กับลูกค้าได้นะครับ ฉะนั้นก็ฝากเอาไว้นะครับให้ผู้เรียนเนี่ยได้กลับไปทบทวนได้เรียนรู้การใช้ข้อมูลนะครับจากการติดตั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ โอ เอ แล้วก็ Line MyShop และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะครับ ฉะนั้นในบทนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ